ครับก่อนที่ทุกท่านจะไปชมคลิปนะครับ ฝากทุกท่านกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากเกษตรเพื่อชีวิตนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกันนะครับกับเกษตรเพื่อชีวิตวันนี้นะครับ ผมคุณครูไพโรจน์นะครับพาทุกท่าน มา ชมแปลงมันนะครับถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ถ้าหญ้าขึ้นคมอย่างนี้นะครับ จะแก้ปัญหายังไงนะครับ มาดูวิธีการแก้ปัญหาของผมนะครับแต่ว่า หลายคน อาจจะมีวิธีการแก้กันปัญหานะครับไม่เหมือนกันนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับ ปัจจัยหลายๆอย่างนะครับ อย่างแปลงนี้นะครับ ที่มันขึ้นอย่างนี้ได้ก็เพราะว่า ตอนนั้นจะมาฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วนะครับคนฉีดก็ไม่ว่างนะครับ จ้างหลายคนแล้วก็ไม่มีใครว่างสักคนนะครับเพราะว่าอยู่ในช่วงที่ กักตัวโควิดด้วยแล้วก็ อยู่ในช่วงที่ แปลงนาแต่ละคนนะเขา มี การทำนาของแต่ละคนนะครับ ก็มีแปลงนาเป็นของตัวเองมีทั้งแปลงนาแปลงมันนะครับ ก็ไม่ว่างได้มาช่วย นะครับหรือว่าจ้างก็ ไม่มีคนมานะครับ ก็เลยมีหญ้าขึ้นมานะครับ ช่วงหนึ่งที่มาใส่ปุ๋ยก็ ว่าจะให้เขามาฉีดยาฆ่าหญ้านั่นแหละแต่ว่ามันก็ เสียเวลาไปประจวบเหมาะกับช่วง พายุเข้านะครับ นะพายุเข้า พายุเข้ามันก็มีความชื้นหรือว่าฝนตกหลายวันนะครับ ก็ ไม่มีใครมาฉีดให้นะครับ ผมก็เลยมีวิธีการแก้ไขด้วยตัวเองนะครับ อันนี้เป็นวิธีส่วนตัวนะครับ หลายๆท่านก็อาจจะใช้วิธีนี้นะครับก็คือ นะ ช่วงนี้นะครับ ถ้ามันต้นสูงอย่างนี้นะครับ พวกวัชพืชต้นสูงๆอย่างนี้นะครับเราก็ ถ้าใครขยันถอนออกก็ดีนะครับ หรืออาจจะมี เครื่องมือเข้ามาช่วยก็คือเครื่องตัดหญ้านะครับผมนี่ใช้เครื่องตัดหญ้านะครับ วิธีของผมก็คือใช้เครื่องตัดหญ้าตัดออกก่อนนะครับ นะตัดออก ประมาณนี้นะครับ นะ เสร็จแล้ว นะครับ ก็รอสักให้มันแห้งสักสอง สาม สี่วันประมาณนี้ นะครับรอว่าพายุจะมาไหม นะครับถ้าไม่มีพายุก็จะฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ ก็จะจ้างพอดีคนมีคนว่างแล้ว นะครับก็รอแค่ เราตัดออก นะครับ ตัดออกเหลืออยู่ประมาณสิบร่อง วันนี้ก็น่าจะเสร็จ ถ้าได้ทำนะครับถ้าฝนไม่ตกเมื่อกี้ตกมาแล้ว นะครับตกมานิดหน่อย ก็จะมาอีกแล้วเห็นก้อนดำๆนะครับ ก็ ถ้าฝนตกมาก็ คงจะกลับบ้านนะครับ พรุ่งนี้ก็ค่อยมาตัดใหม่นะครับ ตัวนี้มันเกือบสามเดือนนะครับ ก็ที่มันไม่ค่อยสูงเพราะว่ายัง ใส่ปุ๋ยไปครั้งเดียวแล้วก็ยังไม่ได้ ทำเนื้อทำตัวเท่าไหร่นะครับ ยังไม่ได้พ่นทางใบยังไม่ได้ทำอะไรเพราะว่ามัน ฝนตกแล้วมันมี แปลงนี้ผมเพิ่งทำปีแรกนะครับ มันก็เลยชักล่องน้ำลง สระไม่หมดนะครับมี มี บางพื้นที่ที่มันยังขังนะครับฝนตกมามันก็ขังก็มาระบายออกแล้วนะครับระบายออกแล้ว ก็กำลังฟื้นนะครับนี่นี่ตัดตัดไปแล้วก็ประมาณนี้นะครับก็จะมองเห็นต้น มันนะครับ ปีนี้ก็โอ้แปลงนี้ก็มี ใบหยิก นะครับมีใบหยิกปะปลายนะครับ แล้วก็แปลกอยู่แปลไอ้ต้นนี้ ต้นหนึ่งหยิกอีกต้นหนึ่งไม่หยิกนะครับ ใบหยิกอีกต้นหนึ่งไม่หยิก เดี๋ยวก็จะ จะต้องเอาออกนะครับเอาต้นหยิกออก ตัวต้นหยิกนี่ก็จะ ถอนทิ้งนะครับตัวไหนต้นหยิกก็จะมา ไล่อีกทีก่อนที่จะมาฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ นะครับมา เอาเคียว ตัวที่เครื่องตัดหญ้ามัน เข้าไปไม่ถึงก็เอาเคียวหรือว่าเอามือดึงออกนะครับแปลงนี้ประมาณสองไร่นะครับ ก็จะทำ อย่างนี้ไปมีเวลาว่างก็ต้องทำเอานะครับเพราะว่าถ้าไม่ทำเอาก็ไม่ได้ผลนะครับ ถ้าจะปล่อยไว้ให้หญ้าขึ้นคลุม นะครับมันก็จะ เขาเรียกว่าอะไรเป็นหญ้ามัน หญ้ามันข่มนะครับ เนี่ยลักษณะอย่างนี้เนี่ยคือ พวกต้นหญ้าต้นไส้เอียนต้นอะไรพวกนี้นะครับวัชพืชต่างๆ ถ้ามันขึ้น ท่วมแล้วก็ มันสำปะหลังเรามันก็ไม่เจริญเติบโตนะครับหรือเจริญเติบโตก็เจริญเติบโตช้าสู้วัชพืชไม่ได้นะครับ ถ้าสู้วัชพืชไม่ได้ก็ ไม่มีผลผลิตหรือว่าผลผลิตก็ได้น้อยนะครับ คือพา ทุกท่านมาดูแล้วก็วิธีการแก้ไขนะครับ เดี๋ยวจะมาลองลองมาดูอีกทีว่าหลังจากที่เรา ตัดไปแล้วแล้วก็ฉีดยาฆ่าหญ้าไปแล้วนะครับ นะครับโอ้หนามาก พันนี้ก็ พันแปดหนึ่งนะครับนี่ เดี๋ยวจะมารอดูว่าถ้าฉีดยาฆ่าหญ้าไปแล้วนะครับจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมนะครับก่อนที่จะฉีดยาฆ่าหญ้าผมก็จะเอา ฮิวมิกมาฉีดทางใบก่อนนะครับ ฮิวมิกมาฉีดทางใบเสร็จแล้วก็ จะเอา ปุ๋ยทั้งระเบิดหัวแล้วก็สิบห้า สิบห้าผสมยูเรียด้วยนะครับเพราะว่า ให้ต้นมันแข็งแรงเพราะหลังจากนี้ก็ไม่น่าจะมีฝนแล้วแหละนะแต่มีข่าวมา ว่าพายุจะเข้ามาอีกสองลูกก็ไม่เป็นไรนะครับ ดินก็ไม่ไม่ไม่มี ไม่แฉะแล้วแหละไม่ชื้น นะครับไม่มีน้ำขังนะครับถ้ามาอีกก็ไม่เป็นไรแต่ว่าก็เตรียม เตรียมตัวเตรียมตัว รอที่จะฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ ก็จะให้ปุ๋ยทางใบแล้วก็ปุ๋ย นะครับโคนต้นนะครับก็โรยโคนต้นเลยหรือว่าจะหว่านเลยนะครับ โดยใช้สูตรปุ๋ยสิบห้า สิบห้าผสมกับ ยูเรีย นะครับ หนึ่ง ครับสิบห้า สิบห้า หนึ่งแล้วก็ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ หนึ่งนะครับช่วงนี้ก็ จะ ใส่ระเบิดหัวไปครั้งเดียวเลยเพราะว่าหลังจากที่ฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วก็จะ ไม่ได้มาดูแล้วนะครับก็แค่ ให้ยา ฆ่าหญ้านั้นหมดฤทธิ์ก่อนถึงจะ มาทำต่อนะครับก็จะมาฉีด มาใส่ปุ๋ยอีกทีแล้วก็ฉีดฮิวมิกในโคนต้นนะครับ คำว่าโคนต้นก็ไม่ได้ ไม่ได้ฉีดใส่เง่าก็ไม่ได้ใส่เง่าอย่างนี้เลยนะครับโคนต้นก็คือบริเวณรอบโคนนะครับ ก็จะฉีดให้กระจายบริเวณรอบโคนเนี้ยนะครับฮิวมิกก็จะมี ส่วนที่จะทำให้ดินมันร่วนซุยนะครับ อย่างนี้ก็ยังไม่ได้ไม่ได้ยังไม่ได้ฉีดนะครับ ฮิวมิกก็จะเป็นตัวนำพาปุ๋ยปุ๋ยเมล็ดที่เป็นเม็ดนะครับ ละลายแล้วก็ลงสู่ดินให้พืชเราให้ มันเราเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ ถ้ามีความชื้นอย่างนี้ก็ถ้าฝนตกมาก็ ปุ๋ยก็คงละลายนะแต่ว่า ตัวฮิวมิกเองมันเป็น ผงโพแทสเซียมผงนะครับแล้วก็ผสมน้ำฉีดลง จะเป็นตัวช่วยที่จะให้ ปุ๋ยนะซึมลงได้เร็วขึ้นนะครับเอาไปใช้ประโยชน์ได้เร็วขึ้น นะครับอีกอย่างก็จะทำให้ดินเราร่วนซุยคำว่าดินร่วนซุยก็จะมีผลกับ หัวของ มันนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่า หลังจากที่เราเสียบไปแล้วนะครับ รากของมันสำปะหลังนี่ก็จะนี่ครับ ก็จะกระจายกันอยู่ ทั่วร่องมันนี่แหละ นะครับ รากเยอะเท่าไหร่นั่นก็คือจะมีหัวเยอะเท่านั้นนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับเราว่าจะ บำรุงให้มันเกิดหัว ใหญ่หรือว่าหัวเล็กเท่าไหร่ก็มีปุ๋ยอะไรก็ใส่ไปนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการเตรียมดินด้วยนะครับแปลงนี้ ไม่ได้ใส่ปุ๋ย อินทรีย์หรือว่าปุ๋ยคอกเลยนะครับเพราะว่า ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่ได้ทำนะครับพอดี ญาติบอกว่ามันแปลงมันว่างเปล่าก็เลยมา ทำนะครับ ก็ มีเวลาก็ มาดูแล นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับนะครับมี อะไรสอบถามก็ปรึกษากันได้นะครับ นะ ช่องนี้ก็อาจจะ ยังไม่มี สาระหรือว่ามี ข้อมูลอะไรมากมายนะครับอัปเดตก็ไม่ได้อัปเดตบ่อยเท่าไหร่นะครับถ้าเกี่ยวกับ การเกษตรก็จะมีมันกับข้าวนะครับช่วงนี้นะครับหลังจากนั้นก็ จะศึกษาในเรื่องของ ข้อมูลอะไรต่างๆนำมานำเสนอให้กับ พี่น้องได้ชมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นวัชพืชไม่ว่าจะเป็น ยากำจัดวัชพืชไม่ว่าจะเป็นยา บำรุงหรือว่า ยากำจัดศัตรูพืชอะไรต่างๆ ที่มีประโยชน์เกี่ยวกับ การเกษตรนะครับ ทั้งมันทั้งข้าวทั้ง การเกษตรอื่นๆนะครับ มีเวลาว่างๆก็จะอัพให้พี่น้องได้ดูกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม กดไลค์กดแชร์ฝากกดไลค์กดแชร์ถ้า มี คิดว่านี้มีเออคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ ฝากกดแชร์นะครับเพื่อให้คนอื่นได้ รับชมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาตลอดนะครับ สวัสดีสำหรับวันนี้ ก็จะไปพักรับประทานอาหารก่อนแล้วก็จะมา ลุยต่อนะครับวันนี้ก็น่าจะเสร็จ นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ